สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุมสุขนนะพี่น้องวันนี้ซาตีซาอามาเขาคั่วเฮือนบาวซุกเอพี่น้องซึ่งมามื้อนี้เพิ่นพากันกินงัวเนาะของบาวดอนมาเอางัวมาเฮ็ดอยู่เฮือน เพิ่นเนาะก็เลยว่ามาเฮ็ดเวียกซอยแล้วก็สิพากันตำเส้นข้าวเปียกบัดนี้พี่น้องกินสมเนาะ ไปไปเบิ่ง เขาไม่ดำเว้ย
โอ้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 วันนี้ สบายดีพี่น้อง
เออนะแจงอยู่เฮ็ดหยัง
ล้างเส้นข้าวเปียกจ้า
ตามเส้นข้าวเปียกคือเก่าเลยพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีข้าวปุ้นเนาะ
แม่นข้าวปุ้นแห้งกับบ่มี
<laughs> ตัวนี้เป็นอันต้มเนาะพี่น้องที่ว่ามันเหลือกินแล้วเนาะ ต้มสีงัว เสียสัง
ฮา สิอันนั้นลวกผักสูใส่ ตำกับสิแบ่งไปให้ลูกไอ้วินกินน้ำนะพี่น้อง
ลวกผักสุ นี่
ใส่ซาวสิเตะสติลงไปโลกะสะดุไอ้วินน้อยๆแน่ๆพี่น้องเอ้ยโลกะเป็นเบิด
โพดแต่ได้เอาผักสุลงก่อนก็ได้หรอก ได้ฝดบ่ผักสุละน้อย
พอน้ำสิตายโพด
เอาไปทานแดะ
ได้ตำได้โพดได้แซ่บเลย
ลวกแล้วก็เสิร์ฟใส่น้ำเย็นนะเนาะมันเสียนะ ตำซุกเนาะเอิ้นตำซุกตำลวกผัก มาเดี๋ยวเฮาสิตำมันก็ได้พี่น้องตำเครื่องมันก่อน
มาใส่อีก
มันเป็นสมเด็จอะไร
เปลี่ยนคนตำเนี่ยเนาะพี่น้อง
เปิดคลิปเอามึงเองสิมึงถึงว่าอันนี้จะอะไร
เอาเปิดแล้วคลิปค่ะ
กับ บ่
เปลี่ยนคนปรุงเนี่ยเนาะพี่น้องบางอย่างในเศร้าตีปรุง
ไปดีเด้อ
จัดการ
วันนี้มันบ่แสบเท่าน้องโลเนาะยังกัน
เอามาส่วนดอนส่วนกลาง
ส่วนดอนส่วน
บวก
น้ำมือในบ่วงกลางค่ะไม่ถูก
กลาง
ใช่
แหวนใส่หยัง
บวกอะไรเนี่ย เอามาไง
มันสิใส่เป็นน้ำตาลอีเตียบ
บ่เป็นเนื้ออันนี้
ไม่ต้องกูใส่เดี๋ยวเฮ้ย
เอามาเอามา
มันนัวบ่
เอาเฮ็ดโดดดังมันเด้เอาเฮ็ดลงไป
ใส่ดูนะบ่
มาเดือดดีบักหน้าบ่พอเอามาเด็ด
ก็น้ำตาลคือจอง
โอ้ยจองจังไหน เอิ้นมักสุกว่าสิ
เออมันบอก
สุก
บ่ต้องเอิญมันก่อนสอดๆอยู่ออกก็จะเอาให้มันกินมาเดียว
กลจังไหนมันนอนเด่นโทรศัพท์อยู่
บอกว่าไม่ต้องเอิญก็ไม่ต้องเอิญ
สมบ้านนะกูมา
เอาหมดนะ มาเสียประชุดหายมึงบ่ได้หายกู
หอมดีสิดอก
โอ้เสียงมันวัดเกิดกว่าเสียงข่อยอีกเนาะ
เอาลงมาหาเด้อมันยังบ่เป็นน้ำมันยังบ่เหนียวเอาลงมันหนาไม่ได้
เบิดน้ำเลยบ่
เออ มันบดจางเนี่ยจังปรุงเอาป้าก็ได้หลาย
เต็มโคกคือ
เตรียมครกพี่น้องเอ้ย
กูสิจ้างไงอยู่อ่ะ
มาจับดอกเบี้ยกูตำมือ
โอ้ น้องกินบ่ได้น้องพริกก็บ่ได้คือสิบ่เผ็ด
บ่เผ็ดเดี๋ยวจักหน่อยมันจะกินได้ สิแบ่งไปให้
ลูกไอวิน กับไอวินหั่นแหละลูกกับเมียเรากินนำกันหั่นแหละ
มึงสิขึ้นนี่ภายนอกด่างถั่ว
เบย
ข้อย
นี่เอง
บ่มื้อน่ะกูด่างคนเดียวกู
กูเอื้อยปี้อีป้าล่ะสามคน
เอาซุปมาซื้ออยู่อันนั้น อีสานก่อนลืมซื้อมัน
เอียง
ร้านผักสดค่ะ รถไปส่งเสียงซอยไปซื้อ
ใส่หยังก็ใส่
ฮัลโหล
บ่บ่
กูบ่ได้กินร้ายกินได้หนึ่ง
ตักมาดิ
บ่มึงบ่แซ่บกูก็บ่แซ่บ
เอาตักใส่จาน ตีเอาจานนี้นะตักไปให้ดูกระดูกไอวินกับเนี่ย
นี่อาจารย์บัวค่ะ
บ่นะเอาจานใหญ่ๆเอาจานแอดๆน้อยเดียวนี่บ่เขาสิกินจังได
มึงไปมึงก็ว่าสบายดีจ้า สบายดีเอ้ย
สบายดีอีหลาเอื้อเอาสมตำอันนี้มาให้ ป้ากล่องอีบอกสมว่า15 16อีดี แจ่มแจ้ง
ผักสุมันคือบ่รู้ น้ำเสียจานกูเอาใส่จานตัวนั้น
ตักเบิดโดนะแล้วกับจังแบ่ง
นะแล้วแต่
ไม่ได้ตักเบิด
เอาแบ่งเต็ม
เป็นไงเนาะ
สิเผ็ดมาจักเนาะ
เขากินได้อยู่บ่วะ
ได้อยู่บ่
มึงเคยเฮ็ดของกินไปเขากินนะ
โอ้ยกูเคยดอก เมียกูกินแบบไรกูก็เฮ็ดแบบนั้น เขาซื้อของเขา ของเขา ดูแลของเขา ไปแล้วทำ
แบ่งไปให้ลูกไอวินเนาะพี่น้องกับเมียเรากับเราหั่นแหละเนาะ
เปลือง
บ่ได้คน
เราลูกกะ
เออเอาผักใส่
เอาบ่
เออพอแล้ว
เออพอละอยากกินมัน
ผักเอียง
ผักสู้ผักสู้นี่มันจะ
มันจะงามเออ
หน้าตากิน
หน้าตากินกับหน้าตากิน
หน้าตากินแต่บ่แซ่บว่ะ
โอ้แซ่บไปเลย
แซ่บมาแล้วเนาะพี่น้อง
ขี้มือไอ้เสือบ่แซ่บอยู่อ้าผักสูมันคือ อ่ะใส่กระจัง
พอแล้ว เอาไป
บ่วงเลยค่ะ
เอาอยู่บ่บัว
เอาไปสอนเนาะ
เออเอาไปสองให้ติบ
เอาไปจอมแหละ
เล็กน้อยเขาใส่ไม่ถูกบ่เป็นน้องเนาะพี่น้อง
โอ้
เป็นอีหยังอีก
กูนั่งยองขึ้นมากูเห็นหุ่ง
ไป บ๊อบเอาออกไปเด้อตัวนั้นเด้อ
ไปพี่น้องเขาจะเอาไปวินใช้แล้วอยู่ใส่ลูกไก่อยู่นี่บ่
อย่ามา เออนี่เด้
เกิดผู้ได้สัก
ย่างป้าตีนอยู่นะไปข่าวเดียว
ปะนะจ๊ะ
ไปพี่น้อง ตามสมไปให้ดูไอ้วิ่งกินนะ คนกับผู้งามตามสมกระเสะ
โอ้มันอ่านกันดีแดงดี
เออ
กูตกขนาดนี้บริกินแล้วเนี่ย
เขาสิกินได้อยู่เลยเนาะ
นะจ๊ะ
อยากเขาบ่กินคือเฮานะพี่น้อง
อย่าน้องเพชรเนาะ
เออ
โอ้ไก่สีแดงเลยบ่
ยังหลายอยู่เนาะ
เอาตำสมมาให้กิน
ฝุ่นตีไปเบื้องนะ
ตำขอบเปียก
เฮ็ดเบียกไม่เมื่อยก็กินตำสมแห้งสิเมื่อยกว่าเก่าแล้วเนาะ
โอ้หน่อยๆกะลงแล้วนี่
สาดเก่งเนาะพี่แน่พี่น้องสาดเก่งน้อยๆก็ลกกะเป็น สาวตีบซ้ำนี่บ่ทันได้ลงอะค่ะ
ใช่บิน มาแล้วมาแล้วกินตำสมหน่อยบิน มันคือเหละซะ
นี่เด้
พี่ชายเที่ยงคุณบอก
แล้วสิขึ้นไปกินสิบ่ไผฉันนั่งอยู่ค่ะ
นี่ก็ได้ ไป
โอ้ไอ้บ้านกับผัว
นี่ก็ได้มาญี่ปุ่นบอกเปิดบ้านกับผัวบอก
เออ ไป
ไปสั้น
ไปติขึ้นไปกินน้ำกันเสียบก่อนจะค่ำไปไป เรากำลังจะขึ้นเนาะพี่น้อง เราก็ได้ขึ้นมากินตำสมกับเฮา
สบายดี สบายดี
<laughs> สบายดีจักขวมคือยังนี่เนาะพี่น้องลูกละ น้อยๆกระโดกกะเป็น สิเบิดเดี๋ยวนอนเล่นเนาะกะตานี่เนาะ
เออ
ลำจักทิศได้ไรสองไห้ เทิงหรือว่าทิศหนึ่ง
ในทิศหนึ่งแหละ
ทิศหนึ่งหรือบ่
ช่วยกันนะ
ไปละไปไปขึ้นมา กินได้อีว่าได้ตำสมเผ็ดๆก็บ่เผ็ดปานใดดอก
ช่วยมาให้แน่ว่า
<laughs> ตำเส้นข้าวเปียก ตำเส้นข้าวเปียกก็แบ่งมาให้ไอ้วินกับเมียแล้วนะพี่น้อง
ว่าโอ้อยากแห้งแล้วจังว่ายังน้องคนไม่เรียกอยู่ว่าได้ต้อง
โอ้ยอยากให้ซีมได้อเฮ็ดมาให้ก็อยากให้ซีมสิอยากแห้งอิหยังเนาะพี่น้อง
เมียเรื่องน้ำขึ้นมาเพื่อจะให้เขา
เดี๋ยวก็ลำที่เติบเนาะ ให้หนึ่งซ้ำสามให้ <laughs> กะที่อยู่ ให้หน้าไอ้ซุกมันใหญ่ ให้หนึ่งนี่จักมือไอ้วินแล้ว เออ
ใช้เป็นอะไร
4 มื้อว่าบางไห้กะ4 มื้อเนาะพี่น้องบางไห้กะเราลำ
แต่ว่ากล้าบ่ได้
ลกกาบ่ไรบ่กาลกยากบ่
แม่ ก็บ่ยากแต่บอกคนเดียวโลกคือแม่เป็นคนลุกไปนั่นน้อยๆเนี่ยก็สิเป็นซ้ำ
เออ ตำเบิดบ่นี่ตำเบิดทุกคนบ่ลูกจ้ะ
แม่น แม่น นี่จะเอาใจท้องนะ
มีแต่ผู้เอาน้องบ่ได้ลงเนาะ
แม่น
ป้าเที่ยงแล้วพี่น้องบรรยากาศ เรือบ้านกินชม
บายดี
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง แต่ป่าน
มากินสมก่อน
มันเพชรดุ
ชีมึงใส่ป่าน
กินงัวอะไรก็กินสม
กินนวดแล้วก็กินสมเออกินนวดแล้วก็กินสม
นั่งเขานั่งรุ่มบ่
เที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง อู้ลูกแล้วเนาะ
ไปแล้วหลุดนะ ไปเราจัดการเองเลย
ไปจัดการไอ้วิน
เอามาให้เดี๋ยว
เออกินกิน
เดี๋ยว
ซีมเบิ่งเบิ่งค่ะ
เอากินอยู่เรื่องกูแต่บ้านเนาะไป
เออของเฮากินอยู่เทิง
เอาไปสายปานไปกินกับบุก
คอยแวงมาให้เรา
ไปนะ
กินแต่เจ็ดหนึ่งเพชร
มันจะอยู่บ่มันจะอยู่นี่ก่อนบ่
เพิ่นติดเนาะเพิ่นติดดุไอ้วินอยู่
อืม เย็น
ติดแห้งจะว่ามานั่งอยู่
แต่ว่า
<laughs> จนมาหัวหน้า
แต่เช้าก็มาเลยแต่เช้ามานี่
มาแต่เช้าผูกมาอีกเนี่ย
มาแต่อยาพาเพิ่นออกแดดไร
นี่
กินไหมล่ะตีผ้าน้องกินนะ
เล่นน้ำมัน
แดดก็แม่นบางทีมันบ่มีบนห่มมันก็ต้องตากแดดอยู่แดดอยู่นี่
นั่งอยู่หันก็ได้ คนฉันมาถึง
ปกติมันก็ต้องตากแดดอยู่แล้วมันบ่มีบนเด่น
กินเบิ่งชิมเบิ่งเบิ่งให้กินได้อยู่บ่
นี่นะยามมื้อแลงมันห่มอยู่
ไปลาเขาไปชิมไปเอื่อยสิถ่าย
เพชรมาจากเนาะ
ยามเช้านะมันบ่มีบนเด่นเด้
กินรถละ เอื่อยกินเด้อนั่งกิน
มันเป็นแต่ว่า
เพชรได้อยู่บ่
เออ
มันบ่สนัดเขาเด่นอยู่เทิงมัน
หันลูกหลากับผู้หญิงผู้ชายบ่
แค่ เขาก็ต้องมันวนเวียนเท่านี้
ยิ่ง
ตากแดดคือเก่านะ
แม่ห้องจ้ะ
สติบริการเนาะน่าจะชีวิญญาณพี่ตัวนี้
มันมักกินมี
<laughs> นั่งกินดานั่งกิน
เข้ากินมี
โอ้ยเปื่อนมาสบาย
แล้วเปื้อน
เด้อ
เพื่อนกันแล้วเห็ดเตือนลงมาแต่
ไปปลามากินมี
เออชิมเบิ่ง สีมือบ๊อบบี้กับสีมือสาวตีบ
จะสิเล่นอยู่นี่บ่หรือ
กินกินกิน
แซ่บ
ว่าจะสิไปแล้วพ่อ
กินเด้อกินเด้อ
พี่มานั่งแบบพี่เอื่อย
ใส่เดี๋ยวพอ
พี่ดามานั่งพี่ดาเจ้าก็มานั่งพี่เอ้ยอันนี้เดี๋ยวเอ้ยขึ้นไปกินอยู่เทิงเอามาหาแบ่งมาให้
มีผู้ใหญ่วะเออดูคนนี้
ลูกกกเออลูกผู้ใหญ่วะนี่ติดผู้ชายค่ะ
เออ
เออเดี๋ยวเขาย่างเมื่อน้ำหลัง
โอ้ยเปื่อน
2 3 4 5
หกคน
คุณเฮ้ย
7ทั้งผู้ชายเนาะไอวิน
พี่ไอวินจะเขามานั่งพี่แซ่บบ่ล่ะ
มันมาบ่ได้เบิ่ง
<laughs> แซ่บ
บ่เพชรบ่
บ่เฟสบ่เฟสก็กินน้ำมาเด้อ
เอาผู้เล็กน้อยยับไปคนนี้
น้ำกินอยู่ค่ะ
ยับมาพี่ดายับมาพอนะ
โอ้อากาศเย็นกินน้ำเย็นเนาะ
กูแดด กูแดด
แบ่งก่อน
เอาเจ้าภาพนั่งอยู่เทิงก็ได้
โอ้เจ้าภาพ
เอ้ยกินกิน เออเป็นตำรวจของเรา
เพื่อนแล้วสิลงยางลงไปโลกกะอีกได้เนาะคันว่ามันห่มนี่มานั่งกินอยู่หันเด้อ
เฮ็ดจะได้บ่มีไผ่บ่
บ่มีไฟ
บ่มีไฟไผ่โต
แต่ว่าอาชีพ
ป้าตูบแล้วเนาะ
เคยอยู่เดินมืดอยู่
นอนเบิดคนเบิดกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้ค่ะตูบนี่ค่ะ
เออแนว
พอดีอบอุ่นเนาะบ่ฮ้อนแต่ว่า
มานานี่พ่อ
ไอ้หรอกมีแต่ผู้น้อยๆ
เออ
ไอ้น้อยยังนอนอยู่บ่
หน่อยๆยังนอนอยู่
เออหันแต่ว่าตะเกิดมันคือยานี่
เกิดบางอย่างนี่
ไปตีพ่อ กินกินเดี๋ยวคนสิขึ้นมาเถิงก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพอบ่มีนอนต้องใช้พอสิได้ขึ้นนอนนั่งข้าบ่เด้
พอนอนนั่งขาลูกนอนนี่นะแซ่บบ่ล่ะ ป้าแม่พี่น้องน้อยๆกระโลกโลกกะ
โอ้เฮ็ดแบบ
ตัวเปื่อนตัวเปื่อน
ว่าเฮ็ดแบบขมิ้น
ตามสบายโดดนะ
จะได้บวงลูกบ่ทันลูก
เฮาเอาให้ลูกเรากินแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะพี่น้องสิเมื่อนั่งกินก็พอไอ้ซุป
ใส่เกลือคือมึงใส่ใกล้เกลือ
เกือบกายเท้า
ใกล้เกลือ
ตากระลำไหลสองให้แล้วปลาให้หนึ่งแล้วลำสี่มือพนันนี่ติบ
ไปที่ตัวสี่มือ
พยานครอบครัวคุณหาโลก
ของพวกเองได้อยู่
คือว่าเราลำใบเติบลูกเต่าเราก็จักซอยจักขวมซอยเราเบิดทุกคนเนาะพี่น้อง บางคนก็ถามว่าสาวตีก็สาวอาคือบ่มาลำหน้าซอยไอวินเฮาก็ฮักกันแล้วพี่น้องเอ้ย สาวอาฮักกันแล้วป้าสาวอาฮักกันลำหน้าแล้วมึง2-3มื้อนี่เนาะ ป้าเฮ็ดเฮาก็ลงซอยเนี่ยเพราะว่าเราก็มาเฮ็ดหน้าเฮา ป้ากับอา
พี่น้องงานน้ำหน้าบ่ได้พี่มึงที่พวกมึง
แม่เฮาก็พ่วมแล้วได้3มื้อแล้วพี่น้องสาวอาลำหน้าซอยป้า
ลูกไก่ลายเนาะ
ยาวเลยเนาะยาวได้กะอังเกตได้นี่สิบังเลยนะติ๊บ
ที่เขาสวย
ปิดไปกินกับอันนั้น บักถั่วนี่ว่าแซ่บ
พี่น้อง
เขาเรียกรูด
กลับมาตอนกินอยู่เหือนเนาะ
เกลี้ยง
เกี่ยงแซ่บบ่บ๊อบบี้ซิเมอขี้เมอซะบ๊อบบี้
จะแสบแสบก็เบิ่งจานตอนประเด็กก็บ่เดือบ่มี
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ซีซีโอเป็นบาบ่เซ่
มันบ่แซ่บดอก
กินเบิร์ดบ่แซ่บมันสิเบิร์ดบ่เนาะ
ซีโอบ่มีตอนทะเลก็บ่แซ่บเด้อ
รถจักรโคใจ
เออสิดูตาสาว
นางซึ่งอยู่คูหมองเนาะพวกนี้
มันเหงา
ต้องมาหาหนูเขา
เงาคำเลยเนาะเอาโปเอาพี่คลิปเนี่ยอ่ะ
ป้า
อ่ะ
ไปจับให้บอก
มาปิดเองเอา
อยู่ในซ่าหันเงื่อนซ่าหันเอา
โอ้เหมือน
ปิดไม่ได้คลิปสั้น พี่น้องคลิปภาพก็จะได้จบไปเพียงสักนี้เนาะ คลิปที่ตามสมไปสู่ไอวินกิน พบกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องบ๊ายบาย